นายแก้วนายโต้ครับเอาเริ่มนกครับมายังปันเตมายังปันเตมายังปันเตวิสุงวิสุงวิจุงวิจุงวิแต่ตุงวิแต่ตุง รกนัตตายะรกนัตตายะวิดุคลักในนายา ติดสระเดติดสระเดติดสระเด นานานาก็ไม่ลุดเนี่ยไม่ลบ ติดเพลตอยู่วัน ตุด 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 ทอกแล้วทอกแล้วตุดทอกแล้วทอกแล้วตุด เฮ้ย ตุด มายังพันเต ลบมาติงปลาแล้วแล้ว เหตุแม่มเราได้ได้ตึงดูดละกู มายังพันเตมายังพันเตมายังพันเต วิสุงวิสุงวิจุงวิจุงวิแต่ตุงวิแต่ตุง รกนัตตายะรกนัตตายะวิดุคลักนนายา ติดสระเดติดสระเดติดสระเด ติด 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 ติดแหน่งอยู่แล้ว ติดขึ้นไม่รถแล้ว ติดแม่กูลาก็ไม่ไปแล้ว ติด นี่ นี่ มายังบันเตวิจุงวิจุงรักนาจะติดผมอีมาอี มายังบันเตวิจุงวิจุงรักนาติดสระอีมีนาบุญญาผมไม่ใช่นุ่งตรวจน้ำ อีมีนาพิษหลบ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  มายังบันเตวิจุงวิจุงรักนาจะพวกเราเรามาจุมนุมตั้งกุมใจรักสมัครสมาไอ้ไรอะลูก เหตุแม่มขึ้นสมาคีชุมนุม ได้ได้ ได้แต่ว่าเราต้องหวานเร็ว เอาแต่ไหนต้องไม่ได้จะนี่นำกับพอล่วงนำกูนังหน้า เรียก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 กับประยุทธ์ไปดิ เอาคุณประวิตรทำไมจะเป็นหัวหน้าพรรคเหรอไอ้ไร เอาคุณทำไมเราชวนประธานสภาโอ้ท่านชวน สุดยอดเลยท่านชวนนำบินเสร็จตอนไหนที่สั่ง เฮ้ย ว้าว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  เฮ้ยสัมซีส่งผมไว้ทำมิวเลยเว้ย ร้อยเรื่องเราปีนี้อยู่ร้อย เฮ้ยคนคนหลักเลยเลยเว้ย อันซื้อ ว้าวโอ้ยยำสีชมพู อับเบลสุงเบย เฮ้ยยิ้มมังร่างยิ้มดิร่างยิ้มดิร่างยิ้ม ยิ้มนี้แมงไงต้องเฮ้ยไร แม่งบัวล่วงตีกูยิ้มกูยิ้มมาได้กูเกี่ยวตอม กูเที่ยงตายไอ้แก้วนางนุ่งที่กวนตายโอ้ แม่งกูเกี่ยวตอมมาว่ากูยิ้มไม่ได้ อะไรก็ตอบมันนางไม่ได้แม่บอกใครใครไม่ใช่อันบอกกับกูประมิกูตายแล้วเราได้ตำรวจกูตายองแม่ยกอีตายอยู่กันลำโพงอย่างแม่ลัดวงลัดดวงโลแล้วกูไอ้ด้วยอย่างไรบ้างหลังมีไงหลังเขาอะพอเป็นไหนจริงนี่แหละใจแต่เพื่อนนายอะนะ ลูกเศร้าเต็มเศร้าจะยึดเลยปีนี้มาตามนะได้อาจารย์ให้ตู้ตรงลูกไอ้ดีน้องเออกูคนไม่ความรู้นี่กูกว้างเพลนะเพียมึงว่าปลื้นนายตู้นะกูส่งโลกดีอยู่แล้วแต่พอกูส่งโลกแล้วมึงอย่าแต่เลี้ยงเรายิงเข้าตู้เฮ้ยหอกนอกเส้นเสียเวลาจะโยนอยู่แล้วรู้ยัดแม่ได้แล้วเลยนี่ไม่ความว่าพอล่วงว่าไรโบเราว่าตามอาจารย์ว่าไรโบตื้อว่าตามนะครับมันตึนว่าไรเราว่าตามหมดว่าตามหมดส่งลูกไอ้ดีตัว <coughs> มันเลยแค่ไอ้ตู้ส่งแล้วเดี๋ยวตะลุกพอไม่เอาที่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 อันนั้นปั่นพื้นขึ้นแล้ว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 มันเลยแค่ไอ้ตู้ส่งมาแล้วเดี๋ยวตาจันไม่ได้เริ่มที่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 ฮ่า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 อ๋อมันบ้ากันหมดต่างรัฐแล้วจ้าจันแล้วอ๋อมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วจ้าจันแล้วอ๋อมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วจ้าจันแล้วอ๋อมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วนี่จันแล้วไอ้เข้มอย่าเร็วเร่งที่กูไม่ทันนี่กูบังเบี้ยวสินี่เร็วเร่งที่มันนี่โตกันมั่งแล้วแล้วนั่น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 บ้ากันหมดต่างวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันแล้วมากันหมดต่างวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันแล้วมันบ้ากันหมดต่างวัดแล้วจริงอ่ะจ้าจันแล้วอ๋อเดี๋ยวจะจันแล้วไอ้เข้มอย่าเร็วเร่งที่กูบังเบี้ยวนี่เบื่อกันได้มัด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 แม่มแบบนี้เคยเร่งได้เร่งเอากันเลยเออแม่มกูก็แม่ลบเลยอู้บังเบกูโชกูแบบนี้วันหน้าอยู่ตานี้แหละกูโชกูแบบนั้นแล้วมันจัดดีนี่เนี่ยแหละพี่น้องศาสนาพุทธเราแต่คนไม่กล้าวัดเพราะไอ้คนปันนี้แต่มาโยมาเด้อกันมัดยิ้มยี่แม่มยิ้มเจียงโป้งหมดอืมเฮ้เฮ้เอาจริงแล้วนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาจริงแล้วนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาจริงแล้วนั้นเฮ้เฮ้เฮ้เอาจริงแล้วชัดเฮ้ยชัดเฮ้ยชัดชัดเฮ้ยตายโหงกันแล้ว